หมอวรงค์ลั่น ไทยภักดีไม่ยุบรวมกับพรรคอื่น เชื่อมั่นในอุดมการณ์นโยบายปราบโกง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหัวข้อ แฮชแท็ก ไม่ยุบไม่ย้ายไม่รวม ระบุว่า หลังจากที่มีความชัดเจน เรื่องกฎหมายเลือกตั้งสส สรุปออกมาชัดเจนว่าหารร้อย เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องที่คุณหมอระวีรวบรวมรายชื่อ หนึ่งร้อยหก รายชื่อของสสและสวร้องศาล ล่าสุดมีผู้สนใจถามไถ่กันมาจำนวนมาก เกี่ยวกับอนาคตพรรคไทยภักดี ผมขอตอบพี่น้องทุกท่านว่าพรรคไทยภักดีไม่ยุบไม่ย้ายไม่รวมกับพรรคอื่นแน่นอนครับ พวกเราเชื่อมั่นในจุดยืน อุดมการณ์นโยบายที่เป็นอัตลักษณ์ของเรา นั่นคือการปราบโกง ปราบการทุจริตที่เราไม่เชื่อว่าจะมีพรรคการเมืองไหนกล้าทำอย่างจริงจัง ที่สำคัญเราเชื่อมั่นในนวัตกรรมนิพนธ์ Process Technology ที่ผู้คิดค้นชาวไทยเชื่อมั่นพวกเราว่านวัตกรรมนี้จะใช้เนเปียผลิตไฟฟ้าราคาถูกให้แก่ประชาชน และสามารถเปลี่ยนประเทศเป็นประเทศพึ่งพาตนเองด้านพลังงาน และส่งออกพลังงานสะอาด เราเชื่อว่าสองนโยบายนี้ถ้าทำจริงจังจะช่วยแก้ปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องเกษตรกร ลดค่าครองชีพประชาชน สร้างความร่ำรวยให้แก่ชาติ แต่อาจขัดผลประโยชน์กับทุนใหญ่ที่สนับสนุนพรรคการเมืองหลายพรรคในขณะนี้ จึงขอแจ้งให้กับพี่น้องที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่ความมั่งคั่งแบบยั่งยืนว่าพรรคไทยภักดีไม่ยุบไม่ย้ายไม่รวม แต่ขอเดินหน้าตามอุดมการณ์ของเรา ติดตามงานระดมทุนและถือโอกาสแนะนำทีมงาน ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.